ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยหก อะไรนะภายในสิบวินาทีครอบครัวซูฮูจะหายไปจากโลกนี้ เมื่อทุกคนได้ยินก็หัวเราะออกมาแม้แต่คนอย่างลองซิงเช่น Gong Tianlong และกองกีอังเกียนที่สายตาสั้น เขายังหัวเราะออกมาดังๆชี้ไปที่ฟอบและยิ้มแย้มแจ่มใสดูเหมือนว่าในสายตาของพวกเขาลุงฟูก็เหมือนกับเจียงเฟิงก็แค่ขยะที่พูดได้คำเดียว ท่านผู้เฒ่าข้าเกรงว่าท่านจะหัวเราะเยาะข้าจนตายเพื่อที่เจ้าจะได้มรดกเงินมดของข้า Gong Tianlong หัวเราะจนท้องไส้ปั่นป่วน กองกีอังเกียนไม่ยอมแพ้มากเกินไป คุณชายชราน่าเสียดายที่จะไม่ทำอะไรแค่คุณทิ้งขยะ คุณต้องการให้ครอบครัวของซูฮัววูล้มละลายคุณมีค่าพอไหมฉันไร้สาระมากแก่ขนาดนี้คุณ ไม่คิดว่านี่เป็นละครทีวีเหรอลองซิงเช่นเย้ยหยันมากยิ่งขึ้นลองซิงเช่นรู้จักนายใหญ่หลายคนที่ยืนอยู่บนท้องฟ้า แต่แม้สำหรับภาพใหญ่เหล่านั้นหากพวกเขาต้องการทำลายตระกูลที่ร่ำรวยมหาศาลเช่นครอบครัวของซูฮูด้วยประโยคเดียว มันเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะเกิดขึ้นได้ที่จะรู้ว่า ครอบครัวของซูฮูอยู่ในประเทศไม่น้อยไปกว่าการมีอยู่ของตระกูลหยางในเมืองหลวงติดอันดับหนึ่งในสี่มหาอำนาจในดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ พลังพิเศษเช่นนี้จะถูกทำลายด้วยคำพูดเพียงคำเดียวได้อย่างไร โอเชงรู้หลายสิ่งหลายอย่างและพูดประชดประชันลุงฟู่คุณไม่คิดว่าคุณเป็นเจ้านายของ Palace Dragon Gate จริงๆเหรอ คุณเป็นเพียงผู้พิทักษ์ของ Palace Dragon Gate พูดง่ายๆก็คือ สุนัขถ้าคุณต้องการทำเพื่อฉันคุณกำลังมองหาความตายมีคนที่สามารถยกมือขึ้นเพื่อทำลายครอบครัวซูฮูของฉันมันเป็นเพียงการที่คุณไม่คู่ควรหลังจากคำพูดจบลงทุกคนในสนามยักหน้า อย่างแท้จริงแน่นอนว่าฟูโบมีสถานะสูงใน Palace ลองเมนแต่พูดตรงๆเขาเป็นแค่คนเฝ้าบ้านหมาตัวหนึ่งตัดสินใจอะไรไม่ได้เขาต้องการที่จะยุติมหาอำนาจเช่นครอบครัวของซูฮู อย่างน้อยก็ต้องอยู่เหนือสถานะ Palace Dragon King ดีดีทันใดนั้น โทรศัพท์ของโอเชงก็ดังขึ้นใครทำให้ขุ่นเคืองใจทำไมมหาเศรษฐีสิบอันดับแรกของโลกถึงโจมตีตระกูลซูฮูโอของเราด้วยกันคุณจะทำลายรากฐานนับร้อยปีของตระกูลโอ ในอีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์บรรพบุรุษที่เก่าแก่ที่สุดของตระกูลโอโกรธ จุดโทรหาหนึ่งอะไรทำให้ใครขุ่นเคืองใจโอเชงถามเป็นประโยคก่อนที่เขาจะทันได้ต้อตอบก็มีข้อความเข้ามาคุณอูผู้มีเกียรติเงินที่คุณฝากในธนาคารของเราถูกอายัดแล้ว เป็นไปได้อย่างไร ฉันเห็นข้อความและได้ยินเสียงอกหักจากโทรศัพท์โอเชงตกตะลึงในจุดนั้นถ้าคุณทำให้ใครขุ่นเคืองใจคุกเข่าลงและขอโทษเขาตอนนี้มิฉะนั้นคุณจะไม่กลับมาอีกเลยตลอดชีวิต แม้ว่าโอเชงจะเป็นหัวหน้าตระกูลซูฮูโอแต่เมื่อครอบครัวมาถึงขนาดนี้แล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นหนึ่งเดียว หากการประชุมระดับสูงสุดของตระกูลผ่านไปแม้แต่เขาซึ่งเป็นผู้อาวุโสสูงสุดก็จะถูกไล่ออกในไม่กี่นาทีลุงฟู่ คุณทำทั้งหมดนี่เหรอโอเชงตกตะลึงและมองไปที่ลุงฟูทันทีอย่างไรก็ตามลุงฟูคำนับเจียงเฟิงครอบครัวของสู้หัวอยู่ภายใต้การควบคุมโปรดแจ้งให้เราทราบ เฮ้มีเสียงแอร์หอบถี่ๆและทุกคนก็ตกตะลึงครอบครัวซูฮูขนาดใหญ่ถูกทำลายโดยโทรศัพท์ของฟูโบ รายงานพระสังฆราชคำสั่งทั้งหมดของครอบครัวสู้โหในยุโรปถูกยกเลิกจากนั้นรถก็พุ่งขึ้นไปและชายอ้วนดำตัวใหญ่ตัวสั่นจากบนลงล่างนั่นคือรองประธานตระกูลสู้หูที่ติดตามอูเฉิง ท่านประมุขแย่แล้วเรือของเราที่ขนส่งสินค้าในทะเลจีนใต้ถูกโจรสลัดยึดและไม่ได้เก็บไว้สักลำอีกคนหนึ่งเข้ามาด้วยความตื่นตระหนกเขายังเป็นสมาชิกอาวุโสของตระกูลซูฮู มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ท่านประมุขสถานที่ก่อสร้างของเราพังลงมากระทันหันโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือได้รับบาดเจ็บแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ปิดล้อมสถานที่ก่อสร้างแล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งตื่นตระหนกและพูดอย่างสิ้นหวังเมื่อรถคันที่สามมา ถึง ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด เจ้าหน้าที่ระดับสูงจากตระกูลซูฮูโอมาทีละคนไม่ถึงสามนาที ครอบครัวของซูฮูโอมาถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเซ็นทรัลเพลนในครั้งนี้ ทั้งหมดอยู่ที่นี่ทุกครั้งที่พวกเขามามันเหมือนกับการแทงโอเชงเข้าไปในหัวใจหลังจากที่คนสุดท้ายมาถึงโอเชงก็ล้มลงกับพื้นดูสิ้นหวังมันจบแล้วมันคือทั้งหมดที่มากกว่าจากสต็อกไปยังสถานที่ก่อสร้าง จากนั้นไปยังเรือบรรทุกสินค้าและคำสั่งของยุโรปหมดแล้วและคนที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดนี้คือขยะเจียงเฟิงจริงหรือ อยากให้ฉันเรียกคุณว่าพ่ออีกครั้งเหรอ เจียงเฟิงหันศีรษะของเขาในขณะนี้และพูดติดตลกฉันฉันเรียกคุณว่าพ่อโอเคพ่อคุณปู่บรรพบุรุษเก่าโอเชงตื่นตระหนกเต็มที่ ความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างเขากับเจียงเฟิงส่วนใหญ่อยู่ที่ลูกชายของเขา อย่างไรก็ตามการดีดนิ้วของเจียงเฟิงในขณะนี้เกือบทำให้ตระกูลซูวูซึ่งเป็นตระกูลที่แข็งแกร่งอายุนับศตวรรษเกือบล่มสลาย ลูกชายตายและบาดเจ็บขออีกคนหนึ่งถ้าครอบครัวหายไปก็ไม่มีอะไร คุณปู่ฉันขอให้คุณแสดงความเคารพและปล่อยครอบครัวสู้โหของฉันไป ฉันโอเฉิงปรารถนาจะรับใช้คุณในฐานะเจ้านายของฉันในอนาคตโอเฉิงตื่นตระหนกและคุกเข่าลงบนพื้นอย่างไร้ซึ่งศักดิ์ศรีอีกต่อไป เขาโค้งคำนับเจียงเฟิงสามครั้งหยุดเจียงเฟิงพูดอย่างราบเรียบเมื่อได้ยินเช่นนี้ลุงฟูกยักหน้าด้วยความเคารพจากนั้นกดโทรศัพท์ฝ่าบาทสั่งหยุดทุกอย่างใช่ ฝ่ายโทรศัพท์ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างไม่มีเงื่อนไข ตะคอกโทรศัพท์วางสายในเวลาไม่ถึงสิบวินาทีตลาดหุ้นในซูฮูและโอเจียก็ฟื้นตัวเรือได้รับการปล่อยตัว มีการเปิดเผยสถานที่ก่อสร้างยุโรปฟื้นตัวโอเชงเฝ้าดูสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นร่างกายของเขาสั่นสะท้านไปทั้งตัวเขามองไปที่เจียงเฟิงด้วยความไม่เชื่อดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและสยองขวัญ ผู้ชายคนนี้มีพลังที่น่าสะพรึงกลัวอะไรเช่นนี้ประโยคเดียวสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของครอบครัวซูฮูทั้งหมดได้หรือไม่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันโอเชงและครอบครัวของซูฮูโอจะขึ้นภูเขาดาบและลงทะเลเพลิงเพื่อคุณและฉันจะทำทุกวิถีทางโอเชงขัดขืนในไม่กี่วินาที ยืนอยู่ด้านข้างของเจียงเฟิง ลองซิงเช่นและคนอื่นๆต่างก็โง่เขลาและทุกคนก็นึกไม่ถึงโอเชงจะทรยศปรมาจารย์อาเฉิงคุณแน่ใจหรือว่าต้องการทรยศฉัน Yang Wenbin เย้ยหยันอย่าลืมว่านักรบ สองหมื่นห้าพัน คนของมาสเตอร์จิวยังมาไม่ถึงเมื่อพวกเขามาถึงไม่ว่าเจียงเฟิงจะมีพลังมากเพียงใดเขาก็จะตาย Gong Tianlong ยังเย้ยหยันความตายอย่างโหดเหี้ยม ว่ามันไม่สนใจสถานการณ์ปัจจุบันจริงๆก่อนที่กองทัพของจิ๋วเย่จะมาถึงเขารีบยอมแพ้ฉันหัวเราะจนตายฉันจะตายทันทีกงเฉียนเฉียนเย้ยหยัน คุณทำเสร็จแล้วคุณจะตายในภายหลังลองซิงเช่นดูโกรธเช่นกัน อย่างไรก็ตามโอเชงยิ้มและพูดว่าฉันไม่เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันคุณเป็นคนที่มีตาแต่ไม่มีตาหรือเปล่าสูญเสียทุกอย่างในทันที โอเชงกล่าวเมื่อรวมกับสิ่งที่เจียงเฟิงพูดในตอนนี้เขาเกือบจะกวาดล้างตระกูลซูฮู Yang Wenbin และคนอื่นๆรู้สึกท้อแท้เล็กน้อย จริงเหรอฉันอยากเห็นเจียงเฟิงเจ้าขยะนี่มีความสามารถอะไรที่จะทำให้ฉันสูญเสียทุกสิ่งได้ ในขณะนี้เสียงฮัมเบาฮัมเบาดังมาจากระยะไกลและรถสปอร์ตก็พุ่งเข้ามาหามันทำให้เมดูซ่าตัวที่สิบห้าในท้องฟ้าของยุโรปตกตะลึงรายการมาพร้อมกับดอกบัวทุกขั้นตอน ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปด เมดูซ่า สิบห้า อันดับแรกของยุโรปชายผู้เหี้ยมโหดไร้เทียมทานผู้สร้างศาลเจ้าเมดูซ่าด้วยตัวคนเดียวเธอมาด้วยตนเอง นั่นไม่ใช่เมดูซ่าใช่ไหมมันจบลงแล้วเจียงเฟิงตายแล้ว ถูกต้องเมดูซ่าคือ สิบหก อันดับแรกในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกครั้งล่าสุดทำให้ทั้งอดีตและปัจจุบันตกตะลึง และการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกครั้งล่าสุดในการแข่งขันเมดูซ่าแพ้ให้กับแชมเปี้ยนคนสุดท้าย เมื่อดูการแข่งขัน สองสาม นัดสุดท้ายของแชมเปี้ยนเมดูซ่าเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อเขาและทุกคนถือว่าการแข่งขันนั้นเป็นนัดชิงร่างหนึ่งแล้วอีกร่างทุกคนมองไปที่เมดูซ่าด้วยความประหลาดใจ เมดูซ่ามีอยู่ดั่งเทพธิดาในหัวใจของนักรบทุกคนเธอยังเป็นนักศิลปะการต่อสู้หญิงอันดับหนึ่งของโลกศิลปะการต่อสู้อีกด้วยตั้งแต่เธอมาที่นี่ในวันนี้เจียงเฟิงจะต้องตายอย่างแน่นอน ลองซิงเช่นรีบไปข้างหน้าเมดูซ่าในที่สุดเจ้าก็มาถึงแล้วนายท่านกรีนถึงกับคุกเข่าลงเมดูซ่ายักหน้าเล็กน้อย แต่ในช่วงเวลาต่อมาดวงตาของเธอที่เฉียบคมพอที่จะฆ่าได้ก็พุ่งออกไปที่ชิงหลงอย่างดุเดือดเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าเซียวเอินราชาแห่งสวรรค์องค์แรกที่ทำงานร่วมกันมาหลายปี มันกลายเป็นมังกรฟ้าในตำนานในดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ เมื่อห้าปีก่อนด้วยความแข็งแกร่งของเขาเองเขายืนหยัดเทียบเท่ากับมังกรสงคราม สามพัน ตัว เซียวเอินเจ้าไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยหรือเมดูซ่ามองไปที่ชิงหลงด้วยสายตาอาฆาตชิงหลงพูดอย่างเฉยเมยเมื่อห้าปีที่แล้วเจ้าแห่งคุนหลุนขอให้ฉันไปยุโรปเพื่อจำศีล อัญญประกาศคู่ทหารคนหนึ่งมีหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งอะไรนะคิงลองถึงจุดสูงสุดเมื่อห้าปีก่อนจู่ๆก็หายไปเขาไปที่คุนหลุนเพื่อจำศีลตามคำสั่งของหลอดแห่งคุนหลุนหรือไม่ เมื่อได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็ตกตะลึงดวงตาที่ประหลาดใจคู่หนึ่งมองไปที่เจียงเฟิงด้วยกันมันอาจจะเป็นเจ้าแห่งคุนหลุนทำเช่นนี้สำหรับเจียงเฟิงด้วย เป็นไปไม่ได้นี่มันเกินจริงเกินไป ดูเหมือนว่าฉันจะตัดสินคนผิดไป วันนี้ฉันอยากจะฆ่าเจียงเฟิงคุณกล้าหยุดฉันได้ยังไงเมดูซ่าฟันไปที่คิงลองด้วยสายตาเย็นชาถ้าคุณไม่ก้าวข้ามศพของฉันคุณก็จะไม่มีโอกาสตัวต่อตัวกับฝ่าบาท ชิงหลงกล่าวอย่างเฉยเมยโอเคดีมากดีมากคุณไม่คิดว่าฉันจะกลัวคุณเหรอเมดูซ่าตัวสั่นด้วยความโกรธครึ่งก้าวสู่ฐานการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ในขณะนี้มันได้รับการปล่อยตัวอย่างสมบูรณ์ต่อหน้าโลก มหาอำนาจอีกครึ่งก้าว ผู้ชมทั้งหมดเวียนหัวและรู้สึกว่าไม่จริง พื้นฐานการบ่มเพาะศิลปะการต่อสู้แบ่งออกเป็น ความแข็งแกร่งภายนอกความแข็งแกร่งภายในและความแข็งแกร่งการเปลี่ยนแปลง ว่ากันว่ามีอาณาจักรเหนือฮัวจิน แต่เกือบจะมีอยู่ในหนังสือโบราณเท่านั้น นักสู้ที่มีความแข็งแกร่งภายนอกนั้นเพียงพอสำหรับ หนึ่งถึงสิบ ในหมู่คนธรรมดา นักศิลปะการต่อสู้ที่มีกำลังภายในเพียงพอที่จะพึ่งพาศิลปะการต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งสูง การเป็นบอดี้การ์ดของบิ๊กช็อตทำเงินได้มากมาย สำหรับนักรบของฮัวจินหรือแม้แต่ครึ่งก้าวของฮัวจิน พวกเขาล้วนเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สามารถจัดอยู่ในกลุ่มชนชั้นสูงโดยอาศัยความแข็งแกร่งของพวกเขาเอง ในวันธรรมดา สิบถึงแปด ปีไม่ได้เจอกันเลย วันนี้ผุดขึ้นทีละดอกราวกับดอกเห็ดหลังฝนตก อย่างไรก็ตามไม่ว่ายังไงฉันจะไม่ปล่อยให้คุณผ่านไป ชิงหลงกัดฟันและการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ครึ่ง ชิงหลงกัดฟันและการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ครึ่งก้าวของเขาก็เผยให้เห็นอย่างชัดเจน เห็นว่าสงครามกำลังจะปะทุเจียงเฟิงเดินไปอย่างช้าๆและตบไหล่ชิงหลง ชิงหลงฆ่าไก่ด้วยมีดกระทิงถอยไป ฝ่าบาท ชิงหลงตกตะลึงเซียวจ้านตกตะลึงชายชราตกตะลึงชายชราคนที่เจ็ดตกตะลึงทุกคนในที่ฟังตกตะลึงเจียงเฟิง ขอให้คิงลองถอยกลับและเดินขึ้นคนเดียว ผู้ชายคนนี้คิดว่าตัวเองแข็งแกร่งจริงๆสามารถเทียบได้กับ สิบหก อันดับแรกของการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกครั้งล่าสุด เมดูซ่าซึ่งตอนนี้อยู่อันดับ สิบห้า ของยุโรป แพ้แล้วใช่ไหม เขาแค่คิดว่าขยะนั่น ถ้าอาจารย์โจไม่ถูกคุณหลุนรั้งไว้ เขาคงฆ่าเขาไปแล้ว หลงซิงเฉินกัดฟัน